ครับ สำบายดี <coughs> สายๆ ของวันที่ 25 กันยายน วันพุธที่ 25 กันยายน ผมมาฮอดบ้านสวนวัชรพล โดนเติบบ่ละพี่น้อง <laughs> ย่างเลาะฮั้วเลาะสวนอยู่นี่ล่ะ น้ำมันก็ไหลบ่หยุดบ่หย่อน พาให้ลงมานี่ ทางภูเม็งก็กำลังตกลงมาแล้ว ฝนก็ได้ <laughs> เขาเจ้าก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เลาะกระท่อมพุ้นละมื้อนี้ แล่นเข้าแล่นออกเอายามฝนตก <laughs> โอ้ย พุ้นน่ะ น้ำมันท่วมพระกระท่อมหลังเก่าผมนี่ แม่มันนี่ว่าสนุก จนว่าจูโอ่งน้ำ ว่าท่วมบักพุทราหรือว่าบักทันผมอยู่น่ะ บ่ตายดอกว่า <laughs> โอ้ย ว่าสนุก ท่วมฮอดกระท่อมหลังเก่า นอนบ่ได้แล้ว เพียงเครื่องแข้งพุ่นน่ะ จะได้ยกขึ้นสูงอยู่นั่น แม่มัน <laughs> ก็มาฮอดก็บ่มีหยังอะพี่น้อง เลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะ <laughs> เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน ฝนก็ตก บ่ขึ้นให้มันย่างเข้าหน้าหนาวจักหน่อยเลยที่พี่น้อง เย็นๆ อากาศเย็นๆ ที่บ้านสวนวัชรพลนี่ อากาศเริ่มเย็นแล้ว แต่ว่าฝนก็ตกคือเก่าน่ะ นี่อีกจัก 15 นาทีก็สิมาฮอดบ้านสวนวัชรพลเด้อน่ะ นะครับ ถึงหัวนี่ก็มืดจะคืออยู่นะ <laughs> ให้ว่าย่างเลาะเอา โพดโพเนาะ ดีก็ดี โพดดีเกินฝนก็ได้ แต่ว่ามันก็บ่เป็นอุปสรรคกับบักพร้าวดอก <laughs> บักพร้าวก็แฮงมักซ้ำพุ้นละ มีน้ำล้อมรอบ <laughs> ก็ไปหาอาหารได้กินได้ไกล อันนี้ก็สิทำความสะอาดโคนต้นมะพร้าว เหลืออยู่สามแถวนะครับ เหลืออยู่สามแถว สะออนแต่น้ำพี่น้อง มือเป็นหงอยู่ทุกต้นรถ <laughs> หงทุกต้นเลย ผมย่างฮอดกระท่อมฝนก็จะมาฮอดพอดีเด้ <laughs> เบิ่งเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ <laughs> เวลาเกิดฮอดเห็ดนำโคนมะพร้าว จะว่าเห็ดอันใดเป็นเห็ดอันใดเนี่ย จะว่าเห็ดกินได้ เห็ดกินบ่ได้ <laughs> ทำงานบ่ค่อยสะดวกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำเป็นตมนะ <laughs> มันก็เลยบ่คือแห้งๆ <laughs> โอ้ วนมาไกลแล้ว ได้อีก 500 เมตรก็ฮอดนี่ ก็ฮอดบ้านสวนวัชรพล ฝนตกมาแล้ว ย่างมาทางข้างล่างพุ่นล่ะพี่น้อง สำรวจตรวจตามาเรื่อยๆ น้ำก็ไหลเป็นทนายไป <laughs> โอ้ มันก็ถือกิ่งมะพร้าวน่ะซัดรวกๆขึ้นแล้วท่วมหัวช้าง เป็นตะเบิ่งละบัดนี้ หน้าแล้งก็จะโอเค <laughs> เอา พาพี่พาน้องย่างเลาะ ให้กำลังใจต้นไม้ต้นไหลไปซั่นละ ยังแถวนี้ ยังสามแถว พอท่านได้ตัดแต่งเหง้า ตัดแต่งเหง้าเพิ่นน่ะ แต่งเหง้า ตัดแต่งเหง้าสู่ต้นสู่ต้น ซุมนี้ตัดแต่งแล้ว ตัดแต่งแล้ว ซุมนี้ บ่โดนดอก เราก็สิแทงกันขึ้นมาจากใต้พุ้นล่ะพี่น้อง 2 ปีแล้วเด้ 2 ปี 1 เดือนกว่าๆแล้ว <laughs> สิ้นเดือนกันยานี่ก็ 2 ปี 2 เดือนไปนะครับ สำรวจตรวจตาเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้อง ว่าเป็นตะกี้ข้านนี่ ยังแถวนี้ ยังสามแถว โอ้ย นักไกลๆ พุ้นละสุดพุ้นละพี่น้อง สามแถว ขอบคุณขอบคุณพี่น้องช่วงภาคสายๆ มื้อนี้ พี่พาน้องย่างเลาะมาแต่ใต้พุ้นละมื้อนี้ก็ได้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามเด้อ เหลืออยู่ 48 คนก็ครบ <laughs> ครบช่องยูทูบบ้านสวนวัชรพล ช่องเปิดใหม่นะครับ เอา ขอบคุณขอบคุณเด้อที่กดติดตาม สำหรับสายๆ มื้อยางต้นนี้กับเมียพี่น้อง สำบายดีสายๆ มื้อนี้ครับผม